สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยตัวเรา เรื่องการรักษาความสะอาดของร่างกาย และการดูแลสุขภาพอนามัยค่ะ เด็กๆอยากฟังนิทานไหมคะ คุณครูมีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่อง เด็กไม่ยอมแปรงฟัน เราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้หนูนิ่มตื่นสาย หนูนิ่มจึงไม่ยอมแปรงฟัน รีบอาบน้ำแต่งตัว และเดินไปหาคุณแม่ที่ในครัว เพื่อรับประทานอาหารเช้าไปโรงเรียน คุณแม่ขา วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ หนูนิ่มพูดไป กลิ่นปากก็โชยไปรอบๆ คุณแม่ได้กลิ่นจึงถามขึ้นมาว่า หนูนิ่ม ได้กลิ่นอะไรไหมคะ เหม็นเหมือนหนูตายเลย หนูนิ่มไม่ตอบ รีบกินข้าวแล้วไปโรงเรียน ที่โรงเรียนเพื่อนๆรอหนูนิ่มที่สนามเด็กเล่น หนูนิ่มมาแล้ว หนูนิ่มมาแล้ว หนูนิ่มเดินไปหาเพื่อนๆ แล้วถามเพื่อนว่า พวกเธอเล่นอะไรกัน ขอหนูนิ่มเล่นด้วยได้ไหม กลิ่นปากของหนูนิ่มก็โชยออกมา พวกเธอได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นเหม็นจังเลย เพื่อนๆมองหาที่มาของกลิ่น หนูนิ่มรีบตอบว่า ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เราไปเล่นกันเถอะ รู้แล้วรู้แล้ว กลิ่นมาจากปากของหนูนิ่มนี่เอง เราไม่เล่นกับหนูนิ่มแล้ว พวกเราไปกันเถอะ หนูนิ่มเสียใจ เพราะไม่มีใครเล่นด้วย จึงไปหาคุณครู คุณครูคะ ไม่มีใครอยากเล่นกับหนูนิ่มเลย เขาว่าหนูนิ่มปากเหม็น ถ้าหนูนิ่มไม่อยากปากเหม็น หนูนิ่มก็ต้องรู้จักแปรงฟัน แม่ครูหยิบแปรงสีฟัน และยาสีฟันให้หนูนิ่ม ต่อไป หนูนิ่มต้องไม่ลืมที่จะแปรงฟันทุกเช้าก่อนมาโรงเรียนนะคะ ค่ะ คุณครู หนูนิ่มสัญญา เด็กๆต้องรู้จักแปรงฟัน และแปรงฟันให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟัง เพลงแปรงฟันให้ถูกวิธี พร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงเวลาแปรงฟันหลังอาหารกลางวันแล้วค่ะ
ฟัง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 วันนี้คุณแปรงฟันกันหรือยัง ฟัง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 วันนี้ใครยังไม่แปรงฟัน ฟังให้ดีนะพวกเราจะสอนให้รู้กัน มาสิมาแปรงฟันมาแปรงฟันกันแบบถูกวิธี
ระหว่างร่องเหงือกกับฟันวางแป้งตรงนั้นขยับวน ฟันล่างปัดขึ้นบน ฟันบนปัดล่างสลับแบบนี้ทำซ้ำทำที่เดิมทำซ้ำที่เดิมสักสิบที แล้วเลื่อนขึ้นเปลี่ยนที่ให้ฟันทุกซี่สัมผัสแปรง
ฟัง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 วันนี้คุณแปรงฟันกันหรือยัง ฟัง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 วันนี้ใครยังไม่แปรงฟัน ฟังให้ดีนะพวกเราจะสอนให้รู้กัน วิธีการแปรงฟันสูตรสองสองสอง
สองที่หนึ่งนั้นแปรงฟันวันละสองเวลาสองที่ต่อมาเวลาแปรงฟันนานสองนาทีสองตัวที่สามสองชั่วโมงห้ามกินหวานทันทีใครทำได้ตามนี้ได้มีฟันดีเป็นรางวัล
ฟัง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 วันนี้คุณแปรงฟันกันหรือยัง ฟัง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 วันนี้ใครยังไม่แปรงฟัน ฟังให้ดีนะพวกเราจะสอนให้รู้กัน วิธีการแปรงฟันสูตรสองสองสองฟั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 งวันนี้คุณแปรงฟันกันหรือยัง ฟัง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 วันนี้ใครยังไม่แปรงฟัน ฟังให้ดีนะพวกเราจะสอนให้รู้กัน มาสิมาแปรงฟันมาแปรงฟันกันแบบถูกวิธี
นอกจากการแปรงฟันที่ถูกวิธีแล้ว เด็กๆจะต้องรู้จักการดูแลสุขภาพอนามัย และการรักษาความสะอาดของร่างกายด้วยนะคะ เด็กๆควรดูแลสุขภาพอนามัย และการรักษาความสะอาดของร่างกายอย่างไร ไปดูกันค่ะ อาบน้ำอย่างน้อย วันละสองครั้ง เช้าและเย็น การสระผม ควรสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ การแปรงฟัน อย่างน้อยสองครั้งต่อวัน คือช่วงเช้าและก่อนเข้านอน หมั่นตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นด้วยนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมต่อเนื่องกันหลายวันค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญ หมั่นล้างมือให้สะอาด หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัย เวลาออกไปนอกบ้าน หรือที่สาธารณะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคด้วยค่ะ สำหรับคุณครูหรือผู้ปกครองท่านไหนสนใจจะนำใบงานไปให้เด็กๆฝึกทำที่บ้าน ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับห้องเรียนครูจารุวรรณหน่วยตัวเรา การดูแลสุขภาพอนามัย และการรักษาความสะอาดของร่างกาย ในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ